สวัสดีค่ะ พบกับช่องเด็กกรุงลงทุ่งนะคะ วันนี้ทุกคนเราจะพาไป ปลูกข้าวโพดกัน ตามคลิปเดิมคลิปที่แล้วที่เราเก็บข้าวโพดนะคะ แล้ววันนี้เราก็จะไปปลูกข้าวโพดแทนอันเก่าที่เราเก็บไปนะทุกคน เป็นข้าวโพดหวานเหมือนกันนะ เป็นข้าวโพดหวานเหมือนเดิม อายุการเก็บเกี่ยวของเขาจะอยู่ที่100ถึง120วัน แต่อันนี้คือไม่ต้องไปสนใจนะทุกคน เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าตอนที่ปลูกจริงๆอ่ะ มันปลูกอยู่แค่60วันเองอ่ะ วันที่เราเก็บอ่ะคือวันที่ประมาณ60กว่าๆอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยววันเนี้ย จะพาทุกคนไปดูวิธีการปลูกนะคะว่ามันปลูกยังไงนะคะ แล้วก็ ใส่ปุ๋ยอะไรที่เราบอกนะคะว่าเป็นปุ๋ยที่เราทำกันเองนะทุกคนเป็นปุ๋ยหมักนะคะ ลองก้นหลุมนะทุกคนแล้วก็ เดี๋ยวเด็กๆนะคะ ทุกคนจะไปช่วยนะคะ กันปลูกเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะเตรียมอุปกรณ์ แล้วก็ไปดูวิธีการปลูกกันได้เลยค่ะ ตามไปดูเลยค่ะ
ไปกันเลย
ทุกคนคะ ช่วยด้วยค่ะ จะมาเอาปุ๋ยค่ะทุกคน และอีนี่มันติดหัว เดี๋ยว อ๋อ เขียนนิดนึง โอ้ยอะไรวะต้นในนี่นะคะทุกคนพุทรานมสดนะทุกคน นี่ค่ะทุกคน ปุ๋ยค่ะ เราหมักเองนะคะ นี่มาดูได้เลยค่ะ มาดูใกล้ๆเลย มันเป็นปุ๋ยที่ ใช้เป็นพวกแกลบนะคะ แกลบเก่าแกลบที่เป็นแกลบของ เล้าไก่นะคะ ที่มันเป็นขี้ไก่ใช่ไหมเราก็เอาแกลบมันออกมา แล้วก็หมักด้วยอะไรหมักด้วยเป็นพวกเศษผักเศษอาหารที่เรากินแล้วนะคะทุกคน ที่เรากินนะที่เรากินเหลืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เอามาหมักรวมกันนะคะ เพราะฉะนั้นพวกเนี้ยเวลานานๆเข้าไปอะค่ะ มันก็จะกลายเป็นปุ๋ยเป็นอาหารต้นไม้นะคะ ทุกคนโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อนะคะ ปุ๋ยพวก ปุ๋ยเคมีปุ๋ยอะไรพวกเนี้ยค่ะ เลยนะ อันนี้เราจะเอาไปลองนะคะ ทุกคน ไปลองก้นหลุมนะ ก้นหลุมก่อนที่เราจะ ลง ข้าวโพดนะคะ ทุกคน เรา น่าจะใช้ ประมาณเป็นถังพอดี โอเค ประมาณนี้แหละ
หยุดเลยเหรอ
เสร็จแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงหลุมข้าวโพดกันค่ะ มาทุกคน ทุกคนคะ เดี๋ยวเราจะขุดนะคะ ที่เดิมนะคะ บริเวณเดิมประมาณสี่แถวนะคะ สี่ดีไหม สี่หรือห้าดี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประมาณห้าแถวนะทุกคน
ห้าแถว
แถวหนึ่งก็จะประมาณ ไม่แน่ใจว่าได้เท่าไหร่ ก็สุดแค่ไหนแค่นั้นเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ แถวแรกเนาะ โอเค มาเริ่มกันเลยค่ะ
7 9 หนิงต้องชนะ แม่หนิงชนะเหรอ แม่หนิงสุดเร็วจัง จะฝังแบบนี้เลยเหรอคะ
เดี๋ยวเราขุดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาปุ๋ยรองนะคะทุกคน
ดูตามภาพนี้นะ
ดูตามภาพได้เลยค่ะ
ดูหน้า
แถวนี้ได้ 12 แล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะมาขุดแถวต่อไปเลยค่ะ ทุกคน ดูสิ ไส้เดือนตัวเบ้อเร่อเลยอะ เฮ้ย ดูเด็กๆ ดิ เอ้ย มันทำไมไม่กลัวกันเลยอะ เฮ้ย น่ากลัวมากเลยอะ เราก็ขุดไปยี้ไปนะทุกคน ขุดต่อ
นี่
น่าจะได้แค่ประมาณสี่เองนะทุกคน
ไส้เดือนไม่กัด
ไม่กัดอะ น่าจะได้ประมาณสี่เองอะทุกคน สี่แถวอะ ช่างมันเถอะเรา
นี่ไง
เดี๋ยวเราจะปลูกหลุมแล้วประมาณ
ไส้เดือน
ปลูกหลุมแล้วประมาณสี่ต้นก็ได้ เนี่ยน่ากลัว
เออไหน
ทุกคนดูสิ
เอามานี่ เอามานี่
ทุกคนคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาปุ๋ยลงไปนี่เลยนะ นี่รองก้นอย่างนี้ทุกคน ลองแบบนี้ ทุกคนคะ หลังจากที่เราสับนะคะ ปุ๋ยใส่กับดินให้มันละเอียดแล้วนะคะ ทุกคน แล้วเดี๋ยวเราจะลงปลูกข้าวโพดเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
หยอดอย่างนี้นะคะ หลุมละประมาณ 4 เมตรนะคะ ทุกคน แล้วเราก็ใช้นิ้วนะคะ นิ้วโป้งนะคะ เดี๋ยวนะคะ กดนะคะ ทุกคน กดลงไปเพื่อให้แบบว่ามันลึกลงไปในดินนะคะ เป็นการป้องกันไม่ให้พวกนกพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มากินนะคะ แล้วก็จะกลบ
แม่หนิงดู
มาไปดึงผัก
กลบเล็กน้อยนะคะ ทุกคน ต่อไปค่ะ
แม่หนิง
เป็นยังไงกันคะทุกคนสนุกไหมคะ คลิปนี้นะคะ ถ้าทุกคนชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เด็กๆนะคะ ในการขยันทำคลิปนะคะ เพราะว่า เด็กๆตั้งใจมากนะคะ ในการปลูกข้าวโพดนะคะ รอบนี้นะคะ ก็คือว่าหวังว่าพฤศจิกายนนี้นะคะ พวกเราจะมีข้าวโพดนะคะ ไปขายในงานลอยกระทงค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะ คลิปลอยกระทงนะคะ ประมาณเดือนพฤศจิกายนนะคะ มาดูการเก็บข้าวโพดแล้วก็ไปขายนะคะ ว่าเราจะเอาข้าวโพดไปทำอะไรกันค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกัน บ๊ายบายค่ะ